Hi everyone, everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็เฮาก็ได้เลิกงานยามดีแล้วนะว่าจังไดล่ะเกิดตื่นตื่นขึ้นมาสวยเลยเนาะเอาก็สิได้เดินทางกลับบ้านสวรรณเขตเลยนะทุกคน
หาเงินแต่เช้า หาเงินแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็ได้บ่
ก็ต้องหาเงินหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าทุกคนเข้ามาแล้วเขาก็ต้องใส่ให้เป็นประโยชน์นิดหนึ่งไม่ไม่ใช่นั่งนั่งเงินนะแต่แต่ได้ก็ดีใช่ไหมพี่
ว้า
เพราะว่าเป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมยายหนู
จ้า
เนาะถ้าเราไม่มีเงินเราก็อยู่ไม่ได้
ถ้าไม่มีเงินก็ตาย
ก็ไม่ถึงขนาดตายถ้ามีสมบัติพัสถานเนี่ย
ก็ตายสิเอาก็มันไม่มีไง
มันเออมันไม่มีเลยก็ตายยาวออกนะทุกคนนะถ้าเฮากำลังตื่นออกเช็คเอาท์เพราะว่ามาถึงเมื่อคืนนี่ก็เกือบตีสี่ครึ่งหรือตีห้านี่แหละก็จะได้นอน เพราะว่าทุกคนมาก็เหมือนว่านั่นแหละ ไม่อยากเผาตัวเองเจ๊ขาวไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าเจ๊ขาวนอนอยู่คนเดียวนี่หนูอาบไหม
อาบจ้า
น้องคำล่านี่ตื่นขึ้นมาสวยเลยอาบได้นอนใช่ไหมโอเคนะทุกคนนะตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ด่านมิตรภาพไทยลาว มุกดาหารสวรรณเขต กำลังสีออกเดินทางหันแหละออกแล้วบ่แม่นออกเดินทางเลย เพราะว่าเราเดินทางโดยรถตู้ของพี่ลืมชื่อเลยพี่ พี่วัดพยักใช้บริการเพิ่นใส่ได้เด้อทุกคนนะผู้ใดมาจากเมืองนอกหรือว่าอยู่ไปอยากไปเที่ยวลาวมาเที่ยวไทยได้เมดเนาะไอ้เนาะ ถ้าถ้าคิวว่าง <laughs> ถ้าคิวไม่ว่างก็นะต้องโทรติดต่อพี่เขาเดี๋ยวเจ๊ขาวจะขึ้นเบอร์ให้นะทุกคนนะถ้าใครใครสนใจเนาะ และตอนนี้เราก็ อีกประมาณสามกิโลก็ถึงด่านแล้วเราก็จะข้ามขัวมิตรภาพข้ามไปสวรรณเขต เพราะว่าออกจากบ้านเขาออกจากบ้านจากมือเมื่อไหร่
ท้ายมือแต่
ลายมือเกือบทิศพุ่นแหละอาทิตย์หนึ่งนะแต่กลับบ้านแล้วน้องสาวเจ๊ขาวก็ส่งสิบอะไรออกจากบ้านเลย ลืมสอนบ่ โอ้ ตกใจนึกว่าลืมสอยในโรงแรมทุกคน ใส่ผ้าก่อน ใส่ผ้าก่อนหน่อยหนึ่ง จากบอนเขาอยู่ไปความมิตรภาพจะกิโล
สามหลักหนึ่ง
อ๋อสามหลักหนึ่งนะ ประมาณสามกิโลเขาบอกไม่ไกลไม่ไกล
เดี๋ยวได้ที่เราบอก
อีกไม่เกิน อ่ะพี่ไม่ได้อันนั้นเอาของไปให้ไม่เท่าเหรอ
ไม่ได้ไปครับ
โอ้นึกว่าไปแล้วจะติดรถไปด้วยไม่ได้เอารถมาเพราะว่าน้องคำลาไปรับแล้วก็รถมาเลย เดี๋ยวจะโทรให้อันนั้นร้านมารับลองดูเขาจะว่างไหม ได้ออกเดินทางนะทุกคนนะเราก็เสร็จภารกิจแล้วหนึ่ง
โอเคสรุป
นี่หลักลงมาด่านมาเซ็นอันเอาเอาอย่างเอาไอ้หนูยังบ่ลงหอดด่านเลยนะจ๊ะเอาไม่พอหรอกประมาณนะ
อะไรมันบริแพง
ประมาณเออมันนี่นะมันยังเศร้าอยู่นะปะ
โอ้ยบริเช่าแล้วจ้าฝนมันตก
เอาฝนตกสวะ
เอ้า ว้าผมมือนะ
ฝนตกคงเมื่ออยู่แต่ถามว่าเศร้ามันก็เศร้า
Everyone.
Everything Singapore
Yeah.
นะอันนี้คือด่าน
เอามาอะไรข้ามโขงกันนะคะ
มุกดาหารจะข้ามไปสวรรณเขตฮะ
บอกอะอะไรข้ามโขงพอแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะว่า
มันไรข้ามโขงบ่หลายนะฮะกับปั๊มไวนะบรรยากาศดีๆนะยายหนูเบิ่งนะ
ฝนตก
ฝนตก
อากาศดี
อากาศครึมๆนะอาจจะบอกเกินประมาณสามนาทีก็ถึงสถานที่เฮาจุดหมายเฮาคือบ้านเฮาเลยเนาะหน้าเจ๊ขาวคือแดงๆเหลืองๆก็จะขึ้นรถเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายสะพานให้ดูอ่ะยังจักมือหมอหนัดหมอหนัดไปไปตัดใหม่
ที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดนะมื้อนี้สิบแปดมื้อนี้สิบเก้าสามสิบเอ็ด
ว่าสิขึ้น ว่าสิขึ้นไปอยู่แต่ว่าจองเครื่องบินหาตั๋วบ่ได้
ไปอีกสองมื้อ โอ้
กำลังถามหาตั๋ว
กำลังหาเพราะว่าถ้าขับรถไปมาไปมามันก็บ่ไหวเนาะ
บ่ไหว
ร่างกาย
นั่งเครื่องไปแต่ว่ามันบ่มีเงิน
ยนปียนบ่มีเพิ่นว่าเลือกเป็นน้ำกล้องเฮาบ่เฮาคืองามนะหรือว่าเขาเป็นคนงามบ่ออกเดินทางแล้วไปสอดขัวมิตรภาพไทยลาวแล้วตรงนี้คือแห่งที่สองเนาะแห่งที่หนึ่งคือหนองคายเวียงจันทน์อันนี้คือมุกดาหารสวรรณเขตบรรยากาศวันนี้ฝนตก
เฮ้ย
ฝนตกถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงแต่มันก็แป๊บเดียวมาปุ๊บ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 อันนี้ขึ้นสะพานแล้วขึ้นสะพานแล้วแต่ยังไม่ถึงแม่น้ำโขงครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าก่อนแล้วจะให้ดูด้านข้างมาแล้วอันนี้ด้านข้างทุกคนอันนี้คือริมโขงไม่ใช่กลางโขงเลยแหละที่เราจะผ่านหมอกลงเนาะคนดูฝั่งนี้หมอกลง
บ่ได้แม่นหมอกนะเจ้
เขาให้เอิ้นอย่าง
เขาเอิ้นว่าขี้เหือฝนตกแล้วมันสลบมันกายามหมอกแล้วมันมันจนเที่ยงเลยเด้
อ๋อ อ๋อแต่ท้องฟ้าก็มืดตึ๊บเลยนะ
แม่น
ไม่มีไม่มีตะเวนเลยไม่มีพระอาทิตย์เลย
แต่มันสิมันสิเกิดอีสังได้แบบสิถึงเป็นแบบนี้
อาจจะ อาจจะตกอีกรอบหนึ่ง
เอออาจสิตกอีกหรือว่าจังใดแล้วจะเอาลมบ่หรือยัง มาเลย
ตอนนี้เราก็มาฮอดสวรรณเขตแล้วทุกคนนี่คือวงเวียนไดโนเสาร์ เขาเรียกวงเวียนไดโนเสาร์ ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมไดโนเสาร์อยู่สวรรณเขตทำไมมัน เขาเรียกอะไรนะ มันอ้วนตลอดมันอุดมสมบูรณ์ตลอดเพราะอะไร
อืมน่ากลัว
เดี๋ยวมีคำตอบท้ายคลิปนะครับ วงเวียนไดโนเสาร์เป็นอย่างอยู่สวรรค์มันถึง นะทั้งมันทวนสมบูรณ์มันเป็นเพราะอะไร เอาเฉลยให้เลยก็ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ขาดแคลนเพราะว่าตรงข้างที่ไดโนเสาร์อยู่มันมีแคนประมาณ สามสี่ อัน มันก็เลยอ้วนตลอดเพราะมันไม่ขาดแคลน แต่ทุกคนนะ เจ๊ขาวก็สิได้กลับแล้ว โอ้ย ของเขิงกับสัมภาระหลายหลาย ยังมีอันไหนอีก ในคันนี้บะ เออคันนี้ แม่นบะ แม่นบะ
อ๋อเราไปส่งเขานี่บ่ บ่แม่นแหละ
เออ นี่ก็ขึ้นรถเลยนะทุกคนกำลังสิเดินทางไปเซโนเพราะว่าแยกกับลำละครอยู่ที่บอนที่พักเพิ่นแหละ ว่าคือเมื่อคืนนะครับก็มานอนอยู่ที่ มุกดาหารเพราะว่าเขาออกจากมหาสารคามกับประมาณจักจักโมงประมาณตีตีหนึ่งครึ่งน้องลงจากคอนเสิร์ตก็ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งมาถึงมหาสารคามตอนแรกบอกว่าสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่ง เวลามาจริงๆประมาณสามชั่วโมงครึ่งเพราะว่ากลางคืนพี่เขาไม่ขับรถ อันนั้น ขับรถเร็ว และเราออกจากสวรรค์ไปเซโนไปบ้านเจ๊ขาวก็ประมาณจากกิโลประมาณสิบแปดเนาะจากนี้ไปประมาณสามสิบถ้วนเนาะอ่ะ
แม่นครับสามสิบต้นๆประมาณ
สามสิบส่วนถ่วนนะทุกคนนะ กับประมาณนะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแหละ
รีวิวรถให้ได้เด้อคันว่าเฮ็ดได้เนาะ
เมนรถเพิ่นเห็นนะ ยังหรู คนอื่นเขาใช้รถไฟฟ้าอันนั้นเนาะราคาก็บ่แพงเลยทุกคนเนาะมาเลเซียเอาน้ำบัตรได้เลยขึ้นให้เนาะทุกคนเนาะใครมาสวรรค์เขตเนาะมาไปเที่ยวทัวร์ทัวร์ทัวร์ลาวก็ได้แม่นบ่คันเหมาเหมารถตู้เนาะรถตู้ก็มีแต่ว่า
ได้ แม่นมีรถตู้รถกระบะรถฟอร์จูเนอร์รถ
เออ
บี เอ็ม นี่ครบ
โอ้เพิ่นมีครบทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ กับ ซื้อจะซื้อหยังก็
ชื่อโต้ง
ซื้อโต้งมาแล้วเฮาสิขอนำบัตรแล้วขอเบอร์ขอขออันนั้นเพิ่นแล้วก็สิขึ้นเบอร์โทรให้เนาะทุกคนใครต้องการแบบว่าอยากให้เพิ่นนำเที่ยว
เพจโดยโดย เรา มีเพจโรงแรมอยู่โรงแรมสงกรานต์
โอ้
เป็นรถโรงแรมอะนะ
โดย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  เนาะทุกคนเจอกันอยู่เซโน เล่นแล้วเราก็มาหอดบ้านหอดเพื่อนแล้วพ่อใหญ่ก็นอนอยู่นะ ไม่ได้ไปใส่สมัครกินแล้วข้าวฮะ กินแล้วนะหอดเพื่อนหอดซานปลอดภัยนะทุกคนหลังจากแรกแง่กับลำละครมา กับหอดเพื่อนแล้ว ขอเงินกูกูสิมาให้แล้วบัดนี้ฮะ แหมให้ไปหาแป๊บเดียวก็บ่ไปหา นะ ไก่มอดสองร้อยนี่ใช่ไก่สองร้อย อ๋อ ฮะ กินอย่างเนาะทุกคนกลับมาเช้าเลยกับฝนตก ฝนตกเลยเจ๊ขาวกสิไป อยู่ห่านแป๊บหนึ่งก่อนสิมาอาบน้ำแต่งตัวใหม่อาบน้ำแล้วก็ลงมาขายเครื่องเนาะแล้วก็สิรีวิวห้านให้เบิ่งว่าปิ้งไก่ขายโตจังใดตอนนี้เนาะ โอ้ย ลงมาจากเฮือนเมื่อกี้ในอายเพิ่นบ่าวเพิ่นมาส่งเลย อันนี้มาหอดห้านเลยทุกคนหอดห้านหอดเพื่อนแล้วก็สิรีวิวห้านน้อยหนึ่ง โอ้ย อันนี้ก็ มาหอดห้านแล้วขายดีปะเต็ม เงียบสบายมันเลยกลับมายักเศร้าอยู่เนาะ เออ เปล่าของกูแหละ เออ มัดสองอันบะ thank you นะกสิรีวิวหั่นปิ้งไก่คือก่อนทุกคนนะเขาโคบกับขายดีเหลือน้อยเดียวแล้วโบรีวิวนี่ปิ้งไก่หั่นใจขาวนะผู้ใดไกลไปไกลมากับแวะอุดหนุนได้นะ มื้อนี้เจ๊ขาวก็อยู่ห้านแล้วไม่ได้ไปใส่เนาะ ปิ้งไก่ลาดเซโนตัวใหญ่ๆทุกคน ตัวใหญ่ๆ ก็ขายโตตัวใหญ่สุดแสนห้าแสนเจ็ดแสนสามแสนสามแบบสิ ตอนนี้ก็มีแขกอยู่ไปไป แต่ก็พามา เบิ่งว่า ขายมักตาลเออกูเข้าไปได้กินบะ เลิก ไม่ใส่คือโต๊ะของกูละคืนให้แล้ว กูโทรบอกเมื่อวานเขาบอกคืนให้ ขายดีบะ ขายดีเลยยิ่งเนาะ
เดี๋ยวไประบบ
อีดำไปใส่มาหลายมือคือบ่เห็น บะ เออมึงอยู่คุมือบะ ป้าขายดีเลยทุกคนบักตาลนี่นะคนเมา
แป
ขายธงเท่าใด
ด
บ่
ฮะ
ขายธงเท่าใด
ถุงละเก้าพันพี่น้อง
อ่ะคุณแต่ตื้มเพิ่นหน่อยแท้ตื้มอีกสักสองหมากก็
โอ้เว้าดีแท้
เออตื้มอีกแบบนึง
เออแบบ
มันบ่มี
เพิ่นซื้อบักหลายๆหนึ่ง
มันบ่มีตื้มสี่หมากแล้ว
อันนี้นะการท่องเที่ยวสวรรณเขตส่งเสริมกัน
เออ
อืม
ใจเด้อ
ขอบใจเลยล่ะ
สวรรณเขตเขาเปิดการท่องเที่ยวผมไปเบิ่งใน YouTube ก็
เออ
อลังการดีครับ
อลังการเนาะ
อลังการครับดีใจด้วย
มีคอนเสิร์ตโดยขอบใจขอบใจหลายๆ
ดีใจกับพี่น้องทั้งพี่เฮา อืมคือว่า เดี๋ยวนี้
แปดสี่สามสองถึกแล้ว
โครงสร้างพื้นฐานเพิ่นก็ดีแล้วเดี๋ยวนี้ผมเบิ่ง
โดย
ภาครัฐเพิ่นเริ่มตื่นตัวย้อนโลกโซเชียล
โดยโดย
ลูกหลานไปเห็นต่างบ้านต่างเมืองมาก็เลยคอมเมนต์
โดยโดยแม่นโดยถูกต้อง
แม่นบ่ เม่นบาดนี้ภาครัฐก็เลยตื่นตัว
โดยโดย
เอ่อทำให้ อ่าผู้รับผิดชอบเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเพิ่นก็ ตระหนักใส่ใจดีขึ้นแล้วครับ
โดยโดย
ดีใจนำ
โดยขอบคุณหลายๆขอบใจเด้อ นี่เจ้าอันนี้คือน้ำอ้อยทงทะเลสาวพันเนาะ
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด
น้ำตาลก้อน
น้ำตาลสดน้ำตาลก้อน
แอน
อันนี้เจ้าของเศรษฐีเด้อเศรษฐีบ้านน้ำพุสังเกตสอยในคอเด้อมันนี่ใส่กระดอกกระเดียใส่คอฮักแท้ๆมือในแขนก็ใส่บ่มันนี่ฮะโอ้มาแปลกเนาะคุมือนี่ก็มาแซวเพิ่นเพิ่นพอเพิ่นมาขายปิ้งอันนั้นนะมาขายหมักตาลเนาะ จ้าตอนนี้แขกออกหมดก็ประมาณนี้นะเจ๊เขาก็จะไปอาบน้ำก่อนแล้วยังจะมาเปลี่ยนซอยเป็นขายเครื่องนะทุกคนเนาะคลิปนี้กา สิได้จบก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าเดินทางมาเพราะว่าเมื่อคืนก่อนจะได้นอนกับประมาณสี่โมงเด็ แล้วแล้วจากคอนเสิร์ตแล้วจากคอนเสิร์ตแล้วก็ขับรถมาอันนั้นนั่งรถมามาถึงมุกดาหารก็ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเช้าก็ได้นอนในหนึ่งก็เลยเดินทางกลับลาวเลยเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย เจอกันอีพีหน้าเด้อ